สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับก็มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับซึ่ง 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์วันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกับฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มจากตัวที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก VVIP กันก่อนนะครับตัวแรกครับก็เป็นคู่ไบเยิร์นมิวนิกคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ไบเยิร์นมิวนิก1ลูกนะครับเป็นเจ้าบ้านบียาเรอัลเอาชนะ 1-0 คู่นี้เสียเต็มนะครับแล้วก็อีก1คู่นะครับผมเลือกต่อไปที่ Nottingham Forest ราคาปปก็คู่นี้กินเต็มนะครับ แล้วก็มีสเต็ป3อีก2ชุดที่ผมได้ส่งให้สมาชิก VVIP นะครับเรียกได้ว่าสเต็ป3แตกทั้ง2ชุดนะครับชุดแรกครับสเต็ป3แตกแบบบางๆนะครับก็เข้าเต็ม2คู่แล้วก็ยกไป1คู่บวกอยู่พอประมาณนะครับส่วนชุดที่2นะครับก็แตกแบบเต็มข้ออีกแล้วนะครับก็กินเต็มทั้ง3คู่แตกเต็มข้อกันไปนะครับก็ต้องกราบขออภัยสำหรับบอลเต็งในคู่ไบเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีเพื่อนๆที่ตามสเต็ป3ทั้ง2ชุดด้วยนะครับ ส่วน5คู่ที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับก็คู่แรกครับบียาร์เรอัลชนะไบเยิร์นมิวนิกไป 1-0 VVIP คู่นี้เสียนะครับ คู่ที่2ครับจูบิโลอิวตะเสมอกับฟอนตาเร่เป็นฟอนตาเร่ไล่ตีเสมอท้ายเกมคู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่3ครับเบอร์ลี่เอาชนะเอเวอร์ตันได้ 3-2 คู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่4ครับฟอเรสต์เอาชนะโคเวนที่ไป 2-0 คู่นี้กินเต็มและคู่ที่5ครับเชลซีแพ้กับเรอัลมาดริดไป1-3 คู่นี้กินเต็มนะครับ วิเคราะห์บอลวันพฤหัสที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2565 นะครับ คู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอาร์เบ ไลป์ซิกครับเจอกับอตาลันตานะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเรดบูลอารีนานะครับจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่ม 45 นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านอาร์เบ ไลป์ซิกอยู่อันดับที่ 4 ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแข่งไปแล้ว 28 นัดชนะ 14 เสมอ 6 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 61 เสียไป 31 ประตูมีอยู่ 48 คะแนนครับส่วนฝั่งอตาลันตาอยู่อันดับที่ 7 ของศึกกันโชเซเรียอาประเทศอิตาลีนะครับแข่งไปแล้ว 30 นัดชนะ 14 เสมอ 9 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 52 เสียไป 34 ประตูมีอยู่ 51 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับก็คู่นี้เจอกันครั้งนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับสถิติเก่าๆ Head to Head นี่คู่นี้ไม่มีเลยนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอาร์เบ ไลป์ซิกภายใต้การคุมทีมของโดมินิโก เตเดสโก รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นยูเซฟโพเซนหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นไทเลอร์อดัมนะครับโดยที่วันนี้ไลป์ซิกจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้เควินแคมป์จับคู่กับคอราดไลเมอร์นะครับแล้วก็หน้าต่ำวันนี้จะใช้ดานี่ออยโมเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับหน้าเป้าก็จะวางคริสตอฟแฟร์เอ็นคุนคูจับคู่กับอังเดซิวาลงล่าตาข่ายคู่กันนะครับส่วนฝั่งอตาลันตาทีมเยือนนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีหนึ่งรายก็จะเป็นแนวรับอย่างลาเฟลโตรอยนะครับแล้วก็1รายที่จะไม่มีชื่อในเกมวันนี้อย่างแน่นอนก็จะเป็นโจเซฟอีลิซิตนะครับโดยที่วันนี้ครับอตาลันตาจะมาในระบบ 3-4-1-2 เช่นเดียวกันนะครับ คู่ตรงกลางนะครับก็จะใช้เลโมฟอยเลอร์จับคู่กับมาเชนเดลูนนะครับตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับก็จะใช้มาริโอปาสลิดเล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในวันนี้นะครับคู่หน้าก็จะวาง รุสลานมาลินอฟสกี้จับคู่กับลุยมูเลลจะลงล่าตาข่ายคู่กันครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ ผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับเจ้าบ้านอาเบไลป์ซิกฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ชนะมา 3 เสมอ 2 โดยที่ 5 เกมหลังสุดไลป์ซิกไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เบ ไลป์ซิกบุกไปตบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาได้ด้วยสกอร์ 4-1 นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของไลป์ซิกก็จะเป็นเกมที่ไลป์ซิกจะเปิดบ้านรอเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ในวันที่ 10 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งผลประกอบการของไลป์ซิกจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับอาร์เบ ไลป์ซิกพา win ไป 3 เกมแล้วก็ติดลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรเนี่ยอยู่ที่ 60% นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนอตาลันตาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อตาลันตาเปิดบ้านแพ้ให้กับนาโปลีไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของอตาลันตาก็จะเป็นเกมที่อตาลันตาจะไปเยือนซัสซาโลในวันที่ 10 เมษายนที่จะถึงเช่นเดียวกันครับซึ่งผลประกอบการของอตาลันตาจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับอตาลันตา พา win ไปที่ 3 เกมแล้วก็ติดลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% เท่ากับไลป์ซิกเลยนะครับซึ่งทั้ง 2 ทีมนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มล่าสุดเนี่ยก็เป็นไลป์ซิกดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเรามองดูสถิตินะครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาไลป์ซิกครับเกมรุกค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับ 5 เกมที่ผ่านมานี้ไลป์ซิกกดไปถึง 15 ลูกเลยนะครับแล้วก็เสียไปเพียงแค่ 2 ประตูนะครับช่วงนี้ไลป์ซิกกำลังเข้าฝักจริงๆครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะฮะส่วนฝั่งอตาลันตาจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับอตาลันตายิงไปได้ 6 ประตูนะครับแล้วก็เสียไป 3 ประตูนะครับเรียกได้ว่าช่วงหลังเนี่ยอตาลันตาฟอร์มจะเริ่ม drop ลงนะครับถ้าเทียบกับผลงานในฤดูกาลที่แล้วนะครับอตาลันตานี้ฟอร์ม drop ลงอย่างชัดเจน เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอาร์เบ ไลป์ซิกต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ ถ้าว่ากันด้วยเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับไลป์ซิกดูดีกว่านะครับยิ่งเกมล่าสุดไลป์ซิกบุกไปเอาชนะดอร์ทมุนด์ไม่ได้ 4-1 ส่วนทางกับฝั่งอตาลันต้าที่เปิดบ้านแพ้ให้กับนาโปลีไป 3-1 ดังนั้นครับคู่นี้ความมั่นใจนะครับเจ้าบ้านอาร์เบ ไลป์ซิกมีความมั่นใจและก็ความฮึกเหิมมากกว่าฉะนั้นครับถ้าจะเลือกมองถึงผลกำไรนะครับเรทเปิดมาครึ่งลูกนะครับเกมนี้ผมยังเชื่อว่าด้วยความที่อาร์เบ ไลป์ซิกฟอร์มสดกว่านะครับดังนั้นผมขอเลือกเชียร์ไปที่อาร์เบ ไลป์ซิกเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกอีกหนึ่งคู่นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับบาร์เซโลนานะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามดอยช์แบงก์พาร์คนะครับ จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับที่ 9 ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ไป 9 เกมยิงได้ 39 เสียไป 38 ประตูมีอยู่ 39 คะแนนครับ ส่วนฝั่งบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ 2 ของตารางลาลิก้าสเปน แข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 16 เสมอ 9 แพ้ไป 4 เกม ยิงได้ 57 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 57 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมแรกที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เจอกันนะครับสถิติ Head to Head เก่าๆนี้ไม่มีนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอินซีแดงดำไอน์ทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 2 รายก็จะประกอบไปด้วยลักเนอร์อาร์ชกับดิอัสลามายนะครับ โดยที่วันนี้แฟร้งค์เฟิร์ตจะวางระบบ 3-4-3 นะครับ คู่ตรงกลางนะครับจะใช้ชิบิลโซจับคู่กับคริสเตียนยาคิดนะครับ3แนวรุกครับวันนี้จะใช้เยสเปอร์ลินสตอม ลาฟาเอลบอเล่ แล้วก็ไดชิคามาดะเล่นเป็น 3 แนวรุกในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของชาบี้เอเนเดสนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ถึง 5 รายก็จะประกอบไปด้วยซามูเอล อุมติตี้ มุซาวูเก้ อันซูฟาติ เซกจิ เลเบโต แล้วก็บอลเด้นะครับหนึ่งรายที่มีปัญหาด้านโควิด -19 ก็จะเป็นลุคเดยองนะครับ แล้วก็ 1 รายที่ไม่ได้ลงทะเบียนในเกมรายการนี้ก็จะเป็นดานี่อัลเวสนะครับ โดยที่วันนี้ครับชาบี้อลองโซ ชาบี้เอเนเดสจะวางระบบ 4-3-3 นะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีแฟรงกี้เดยอง เซเกบูเกต แล้วก็เปดรีนะครับ แล้วก็3ในลูกครับ วันนี้จะใช้อาดามาตาเอาเร่ ปีแอร์อมริกโอบาเมยัง แล้วก็เมมฟิสเดปายนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับ เจ้าบ้าน ไอน์ทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่แฟร้งค์เฟิร์ตครับเสมอกับกรอเฟิร์ตทีมบ๊วยของตารางไปด้วยสกอร์0-0นะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของแฟร้งค์เฟิร์ตก็จะเป็นเกมที่แฟร้งค์เฟิร์ตจะเปิดบ้านรอเจอกับไฟบวกในวันที่ 10 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ผลประกอบการของแฟร้งค์เฟิร์ตจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับแฟร้งค์เฟิร์ตพา win ไป 2 เกม ติดลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจากการทำกำไรเนี่ยแฟร้งค์เฟิร์ตพาบวกไปอยู่ที่ 40%นะครับส่วนฝั่งบาร์เซโลนานะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 1 โดยที่ 5 เกมหลังสุดยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ 10 เกมหลังสุดบาร์เซโลนาก็ยังไม่เคยแพ้ใครด้วยนะครับเรียกได้ว่าผลงานของบาร์ซ่าในช่วงนี้ค่อนข้างจะเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยทีเดียว เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์ซ่านะครับเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่ามาได้ด้วยสกอร์1-0นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่า 4 เกมหลังสุดบาร์เซโลนาชนะมา 4 เกมรวดเลยนะครับแล้วก็จะมีอีก 1 เกมที่บาร์ซ่าบุกไปยำใหญ่ใส่เรอัลมาดริดได้ถึง 4-0 เป็นเกมศักดิ์ศรีแล้วก็เชื่อว่าเกมที่มันผ่านมานะครับบาร์เซโลนาเรียกขวัญและกำลังใจกลับมาสู่ทีมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับโปรแกรมนัดถัดไปของบาร์เซโลนาก็จะเป็นเกมที่บาร์ซ่าจะไปเยือนไอ้ค้างคาวเลบันเต้ในวันที่ 10 เมษายนที่จะถึงเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง rate ราคาวันนี้นะครับเริ่มแรกเนี่ยเปิดมาครึ่งลูกนะครับดูทรงแล้วราคาน่าจะไหลไปถึงครึ่งควบลูกเลยด้วยซ้ำนะครับด้วยความที่บาร์เซโลนามีฟอร์มที่ฮอตและร้อนแรงเป็นอย่างมาก ส่วนทางกับฝั่งเจ้าบ้านอาร์แท็กแฟร้งค์เฟิร์ตที่ฟอร์มลุ่มๆดอนๆยังหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจอ และก็ถ้าเราไปส่องสถิติการเล่นนอกบ้านของบาร์เซโลนา 5 เกมหลังสุด บาร์เซโลนาเก็บชัยชนะนอกบ้านได้ 5 เกมรวดเลยนะครับ คู่นี้นะครับถ้าเทียบกันแบบชัดๆเนี่ยมาตรฐานทีมคุณภาพทีมในชั่วโมงนี้บาร์ซ่ายกระดับมาได้ดีกว่าเดิมเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับไม่มีเหตุผลเลยที่จะไปฝั่งรองนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ฝั่งบาร์เซโลนารุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านขุนค้อนเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 6 ของศึกพรีเมียร์ลีก แข่งไปแล้ว 31 นัด ชนะ 15 เสมอ 6 แพ้ไป 10 เกม ยิงได้ 51 เสียไป 40 ประตู มีอยู่ 51 คะแนนครับ ส่วนฝั่งลียงนะครับอยู่อันดับที่ 9 ของศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแข่งไปแล้ว 30 นัด ชนะ 12 เสมอ 10 แพ้ไป 8 เกม ยิงได้ 43 เสียไป 39 ประตูมีอยู่ 46 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับทั้ง 2 ทีมนี้ไม่มีนะครับเนื่องจากเกมนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านขุนค้อนเวสต์แฮมภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่1รายก็จะเป็นแองเกโลออกบอนนานะครับ1รายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นมาเนลลานซินีแล้วก็อีก1รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเบนจอห์นสันนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเดวิดมอยจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับ มิดฟิลด์คู่กลางนะครับวันนี้จะใช้เดแคไรจับคู่กับโทมัสซูเชกนะครับสามในลูกครับวันนี้จะใช้จาร์ลอตโบเว่นซาอิดเบนลามาแล้วก็ปาโบฟอร์นาลนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้จะวางมิเกลอันโตนิโอจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งลียงนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่3รายก็จะประกอบไปด้วยมักซองกาเกเล่รายานแชกกีแล้วก็ชินลี่ดิโอมองเด้นะครับหนึ่งรายที่ไม่ได้ลงทะเบียนในเกมวันนี้ก็จะเป็นเตเต้นะครับโดยที่วันนี้ลียงจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับคู่ตรงกลางครับจะใช้อุส MLR จับคู่กับตองกี้เอนดอมเบเล่นะครับ3แนวรุกครับวันนี้จะใช้โรแมงฟาอีฟลูคัสปาเกต้าแล้วก็คาโตโกเอกองบี้นะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้จะวางมุซ่าเดมเบเล่จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ทั้งผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเจ้าบ้านครับเวสต์แฮมฮะฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา3แล้วก็แพ้ไป2เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เวสต์แฮมครับเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้ด้วยสกอร์2-1นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของเวสต์แฮมก็จะเป็นเกมที่เวสต์แฮมครับจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในวันที่10 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งผลประกอบการของฝั่งเวสต์แฮมจาก5เกมที่ผ่านมาเวสต์แฮมพา win ไป3เกมแล้วก็ติดลบไป2เกมนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเวสต์แฮมพาตีบวกอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งลียงฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ลียงครับเปิดบ้านเอาชนะอองเช่ไปได้ด้วยสกอร์3-2ครับโปรแกรมนัดถัดไปของลียงก็จะเป็นเกมที่ลียงครับจะไปเยือนสตาร์บุกในวันที่10 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งถ้าเรามาส่องดูผลประกอบการของฝั่งลียงถ้าเลือกลงทุนฝั่งลียงจาก5เกมที่ผ่านมาลียงครับพาตีบวกไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับนอกนั้นเนี่ยติดลบทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นการพาลบมา4เกมรวดแล้วของลียงนะครับดังนั้นครับถ้ามองถึงผลประกอบการเนี่ยฝั่งลียงนะครับก็เรียกได้ว่าขุนไม่ขึ้นเลยนะครับซึ่งเกมนี้ต้องมาเยือนที่สนามลอนดอนสเตเดียมเป็นสนามของเวสต์แฮมนะครับก็ต้องบอกว่าสถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับเวสต์แฮมยามที่ได้เล่นในบ้านจาก16นัดชนะไป9เสมอ3แพ้ไป4เกมเรียกได้ว่าผลงานของเวสต์แฮมการเล่นในบ้านก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วก็เหนียวแน่นนะครับส่วนฝั่งลียงนะครับฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้จาก14เกมนะครับชนะไปเพียงแค่4เกมเสมอ5แล้วก็แพ้ไป5เกมนะครับ14เกมของลียงนะครับ14เกมของลียงจากการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับเสียไปถึง19ประตูเลยทีเดียวนะครับซึ่งเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ขุนคอนเวสต์แฮมต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับคู่นี้นะครับถ้าจะมองถึงผลกำไรนะครับเทียบนักเตะคุณภาพตัวต่อตัวปอนต่อปอนเนี่ยเวสต์แฮมชุดนี้ดูดีกว่าทีมเยือนอย่างลียงนะครับตัวแนวรุกเนี่ยของฝั่งเวสต์แฮมมีตัวทีเด็ดค่อนข้างจะหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นปาโบฟอร์นาลตัวสร้างสรรค์เกมตัวจี๊ดอย่างเบลลามาแล้วก็ตัวริมเส้นที่อันตรายอย่างจอร์ลอตโบเว่นนะครับแล้วก็หน้าเป้าที่ฟอร์มกำลังฮอตอย่างอันโตนิโอนะครับส่วนฝั่งลียงนะครับแนวรุกตัวสำคัญก็จะเป็นโรแมงฟาอีฟแล้วก็มูซาเดมเบเล่ศูนย์หน้าตัวเป้านะครับแล้วก็จะมีอาร์เอลเนี่ยเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลาง ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วอาเอาต้องมาดวลกับเดแคนไลท์หรือโทมัสซูเชกนะครับก็จะเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมที่เป็นไลท์กับซูเชกแต่ถึงนั้นต้องมาดูรูปเกมของจริงว่าตรงกลางสนามนะครับใครจะครองความได้เปรียบนะครับถ้าเรทเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้นะครับแล้วก็ดูทรงแล้วน่าจะไหลไปถึงครึ่งควบลูกด้วยซ้ำนะครับจากเรทนี้นะครับผมเชื่อว่าถือหางฝั่งเจ้าบ้านน่าจะได้ลุ้นกว่านะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับจะเป็นคู่ระหว่างสปอร์ติ้งบราก้านะครับเจอกับกลาสโกเรนเจอร์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอมูนิซิปอลเดบราก้าเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านบราก้าอยู่อันดับที่ 4 ของโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับแข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 15 เสมอ 7 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 46 เสียไป 28 ประตูมีอยู่ 52 คะแนนครับ ส่วนฝั่งเรนเจอร์อยู่อันดับที่ 2 ของศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้ว 32 นัด ชนะ 22 เสมอ 7 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 63 เสียไป 27 ประตูมีอยู่ 73 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับทั้ง 2 ทีมนี้เคยเจอกันอยู่ 2 ครั้งนะครับก็เป็นฝั่งเรนเจอร์เก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นเกมที่เรนเจอร์ครับเอาชนะสปอร์ติ้งบราก้ามาได้ด้วยสกอร์1-0 เมื่อปี 2020 นะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านบราก้ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 2 รายก็จะประกอบไปด้วยนูโรเซเควล่ากับโรเจอร์เฟรนันเดสนะครับโดยที่วันนี้บราก้าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้อัลมุสลาติจับคู่กับอังเดฮอต้าเป็นฮอต้าผู้น้องนะครับแล้วก็เพย์เมเกอร์2ตัวนะครับจะใช้มูริเมเดลอสเล่นคู่กับริคาโดฮอต้านะครับก็เป็นฮอต้าผู้พี่ ส่วนหน้าเป้าเนี่ยก็จะวางอเบลลูอิสลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนกลาสโกเรนเจอร์นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นแนวรุกตัวสำคัญอย่างรานิสฮาจีเป็นลูกชายของจอร์จี้ฮาจีนะครับหนึ่งรายที่จะไม่มีชื่อในเกมวันนี้ก็จะเป็นเอ็นนัมดีโอโฟโบนะครับแล้วก็หนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นอัลเฟรโดโมเรลอสนะครับโดยที่วันนี้นะครับเรนเจอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้ไรอันแจ็คจับคู่กับเกนกามาล่านะครับสามแนวรุกครับริมเส้นฝั่งขวาก็จะใช้โจอโยเดเล่อาริโบฝั่งซ้ายก็จะเป็นไรอันเคนนะครับแล้วก็ตัวสร้างสรรค์เกมตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแอลลัมซี่แนวรุกตัวเก๋าทีมชาติเวลนะครับหน้าเป้านะครับก็จะวางเคมาลูฟจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะครับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งบาก้าฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่บราก้าครับสร้างเซอร์ไพรส์เอาชนะเบนฟิก้าได้ด้วยสกอร์3-1นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของบราก้าก็จะเป็นเกมที่บราก้าจะไปเยือนวิเซล่าในวันที่ 10 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งผลประกอบการของสปอร์ติ้งบราก้าจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับสังเกตดีๆเลยนะครับบราก้าพา win ไปถึง 4 เกม แล้วก็ติดลบไป 1 เกมนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การตีบวกเนี่ยอยู่ที่ 80% เลยทีเดียว ซึ่ง 3 เกมหลังสุดเป็นบราก้าพาบวกมา 3 เกมรวดเลยนะครับส่วนกลาสโกเรนเจอร์ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่กลาสโกเรนเจอร์ทำศึกดาร์บี้แมตช์กับกลาสโกเซลติกแล้วก็เป็นเรนเจอร์ครับแพ้ให้กับเซลติกไปด้วยสกอร์2-1นะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของเรนเจอร์ก็จะเป็นเกมที่เรนเจอร์จะไปเยือนเซนต์แมเรียนในวันที่ 10 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งผลประกอบการของฝั่งเรนเจอร์นะครับลองดูฮะจาก 5 เกมที่ผ่านมาเรนเจอร์พาตีบวกไปเพียงแค่ 2 เกม แล้วก็ 3 เกมหลังสุดเป็น 3 เกมที่เรนเจอร์พาติดลบทั้ง 3 เกมรวดเลยนะครับซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรนเจอร์พาตีบวกอยู่ที่ 40%เพียงเท่านั้นนะครับซึ่ง rate ราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็ดูทรงแล้วจะไหลไปทางเจ้าบ้านบราก้าต่อปอปอด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยคู่นี้ผมยังเชื่อว่าการที่บราก้าครับมีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่า แล้วก็ผลประกอบการของฝั่งบราก้าดูดีกว่า เรียกได้ว่าบราก้าเองก็เป็นทีมที่ทำกำไรอีกหนึ่งทีมเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับเรนเจอร์ที่ไม่ใช่เรนเจอร์ในยุคของเจอราร์ดนะครับก็ต้องบอกว่าในยุคเจอราร์ดเนี่ยเรนเจอร์ในชุดนั้นค่อนข้างจะลงตัวและ perfect เป็นอย่างมากชุดนี้ครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความสม่ำเสมอของเรนเจอร์ในชุดนี้ไม่มีนะครับดังนั้นเชื่อว่า rate เปิดมาแบบนี้นะครับเจ้าบ้านบราก้ามีดีพอนะครับที่จะเก็บชัยในนัดแรกนี้ได้ ดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สปอร์ติ้งบราก้าเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ เป็นศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับ เจอกับ พีเอสวี ไอน์โฮเฟนนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม King Power Stadium เตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ 10 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ไป 11 เกมยิงได้ 43 เสียไป 47 ประตู มีอยู่ 37 คะแนนครับ ส่วนฝั่ง PSV อยู่อันดับที่ 2 ของศึกฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ แข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 21 เสมอ 2 แพ้ไป 5 เกม ยิงได้ 71 เสียไป 34 ประตูมีอยู่ 65 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับ ทั้ง 2 ทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมแรกที่ทั้ง 2 ทีมนี้เจอกันนะครับผม ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP นะครับคู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงที่ไลน์นะครับเพื่อนๆท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคู่ไหนจะพลิกล็อกและผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับกับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ